อีกคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะเชื่อว่าคุณทักษิณอาจจะเบี้ยวนัดไม่ไปพบอัยการก็คือคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรม
อาใช่
ท่านผู้ชมเห็นใน Facebook คุณหมอวรงค์ไหมโอ้โหโพสต์แฉถุงขนม
ครับ อืม
สองพัน ล้าน สาม ตอนนะบอกว่ามีความพยายามจะไปวิ่งเต้นให้คุณทักษิณได้รับการประกันตัว
อา ครับ อืม
แล้วก็มีการสยบข่าวลือด้วยการที่มีภาพปรากฏออกมาว่าคุณทักษิณไปทานอาหารใช่ไหมคะไปทานห่านนี่เป็นภาพนี้แล้วคนที่โพสต์ก็เป็นโฆษกของกระทรวงสาธารณสุขด้วยคือคุณหมอวรงค์บอกว่าคุณทักษิณอาจจะใช้วิธีการป่วยแล้วก็ไปนอนโรงพยาบาลนี่ค่ะมันก็เลยมีภาพนี้ออกมาคือวันนี้เฟิร์นได้พูดคุยกับคนในพรรคเพื่อไทยท่านหนึ่งนะหลังจากที่คุณหมอวรงค์ออกมาโพสต์แบบนี้นะคะก็คือคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ที่ปรึกษาฝ่ายการเมืองของรองนายกรัฐมนตรีคุณพร้อมพงษ์ก็ให้ความเห็นเรื่องนี้คือเรียกว่า
อา ครับ อืม นี่ ๆ ๆภาพนี้ อืม ครับ อืม ๆ
ผมมองว่าเรื่องนี้ก็คงจะเป็นเหมือนก็บอกหนังรุ่นเก่า
ตอบโต้คุณหมอวรงค์เลยแหละหลายประเด็นทั้งเรื่องถุงขนม ทั้งเรื่องที่คุณทักษิณป่วยจะไปนอนโรงพยาบาลค่ะคุณพร้อมพงษ์บอกว่าเห็นข่าวแล้วแหมผมสังเวชใจเหมือนกันนะ
โอ้โฮ ใช้คำแรงนะ <chuckles>
เพราะนี่คือการจงใจดิสเครดิตคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยมาปล่อยข่าวแบบนี้มันเป็นการปูดที่ไร้สาระมากๆและพยายามจะสร้างประเด็นทางการเมืองมากกว่าคุณพร้อมพงษ์เชื่อว่ายังไงคุณทักษิณก็จะเดินทางไปพบอัยการวันที่
อืม
สิบแปด มิถุนายนนี้แน่นอนลองฟังบางช่วงดูค่ะ
ที่ผมมองว่าวันนี้การเคลื่อนไหวคุณคุณวรงค์และก็ฝ่ายขาประจำตรงข้ามนะ
ค่ะ
ที่ต้องการดิสเครดิตคือท่านนายกทักษิณเท่านั้นเองแล้วก็ให้กระทบกับพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลโยงกันไปโยงกันมาที่ผมบอกว่าเหมือนจับแพะชนแกะแล้วสุดท้ายก็น่าจะน่าจะเป็นเด็กเลี้ยงแกะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เออคือเอาว่าที่ทำนายมาครั้งครั้งหมอวรงค์หรือคุณจตุพรผิดหมดทุกครั้ง
อืม
ตั้งแต่มองว่ายี่สิบสองสิงหาหกหกนายกทักษิณจะไม่กลับสุดท้ายท่านก็กลับมาตามที่ที่ผมเคยเคยบอกว่าเขาท่านกลับแน่
อืม ค่ะ ค่ะ
คือเราเองเรามองว่าพวกนี้ไร้สาระเอ่อไม่
ค่ะ
เป็นเป็นเป็นการเล่นการเมืองแบบไร้สาระ
ผมมองว่าเรื่องนี้ก็คงจะ
นี่คือคุณพร้อมพงษ์ก็มองว่ามันเป็นการดิสเครดิตกันในทางการเมืองนะคะส่วนตัวก็เชื่อว่าคุณทักษิณไปพบอัยการแน่นอนคุณพร้อมพงษ์ยืนยันว่าคุณทักษิณไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่จะไม่เดินทางไปพบอัยการสูงสุดและคดีนี้เป็นคดีหนึ่งหนึ่งสองคุณทักษิณไม่เคยมีเจตนาหลบหนีมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อืม ครับ อืม
และการขอเลื่อนเข้าพบอัยการครั้งที่ผ่านมาก็เป็นขั้นตอนปกติเพราะว่าคุณทักษิณป่วยเป็นโควิด
ครับ
ถ้าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมก็เชื่อว่าคุณทักษิณน่าจะได้ประกันตัวค่ะส่วนที่หลายฝ่ายเอาคดีนี้ไปเปรียบเทียบกับผู้ต้องหาในคดีเดียวกันหนึ่งหนึ่งสองก่อนหน้านี้ที่ศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวเพราะว่าเป็นพฤติกรรมที่กระทำผิดซ้ำซาก
อืม
กรณีนี้คุณพร้อมพงษ์บอกว่าต่างจากกรณีของคุณทักษิณนะคะซึ่งถือว่าเป็นการกระทำความผิดในคดีหนึ่งหนึ่งสองครั้งแรกส่วนแนวทางการต่อสู้คดีของอดีตนายกทักษิณก็เชื่อว่าน่าจะสู้ได้ไม่ยากเพราะคดีนี้มีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นคดีที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงการรัฐประหารเมื่อปี สี่เก้า แล้วศาลท่านก็คงจะมองในประเด็นนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ผมว่าคดีที่ที่ฟังจากคนใกล้ชิดท่านนะแล้วก็ฟังจากทีมทนายแล้วก็ทำที่ที่ท่านก็ให้สัมภาษณ์เองผมว่าคดีนี้เป็นเหตุเกิดที่ต่างประเทศที่ผมติดตามคดีนี้เกิดตั้งแต่ปีห้าแปดนะนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
และคดีนี้ผมว่าสู้ได้นะเพราะว่าคดีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันนี่ไม่มีอะไรถ้าคนได้ดูคลิปเต็มอ่ะ
อืม อืม
เออได้ดูคลิปจริงๆแล้วมันก็มันไม่ได้มีอะไรมากเลยแต่ว่า ขณะนั้นเราต้องดูว่าภายใต้การ รัฐประหารน่ะที่คสช.ใช่ไหม ก็มีการดำเนินคดีมามันก็สังเกตได้ถ้าเทียบแล้วคดีนี้ก็
ค่ะ
ผมว่ามันมันก็ต้องต้องพิจารณาให้ดีเพราะมัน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 คือลักษณะเนี่ยการดำเนินคดีก็เหมือนกับตอนที่ท่านโดนตอนรัฐประหารปีสี่เก้าอ่ะ
อืมอืม ค่ะ
นี่คือมุมมองของคนในพรรคเพื่อไทยนะคะ ก็มั่นใจในตัวคุณทักษิณชินวัตรว่าจะไปพบอัยการแน่นอน อีกท่านหนึ่งที่ออกมายืนยันหนักแน่นเหมือนกันก็คือคุณภูมิธรรมเวชยชัย
อืม
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ คุณภูมิธรรมบอกว่าภาพที่คุณทักษิณไปกินห่านน่ะมันฟ้องทุกอย่างอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ต้องอธิบายอะไรเลยว่าท่านจะไปไม่ไปลองฟังบางช่วงดูค่ะ
<chuckles>
ก็ ไม่ต้องอธิบายอะไรอ่ะเมื่อวานนี้ภาพมันฟ้อง ท่านทักษิณก็ไปกินข้าวขาหมูเอ้หรือห่านอะไรเนี่ยนะเออห่าน เออ ในในในร้านที่ท่านเคยกินและชอบ ภาพมันบอกแล้วไม่ต้องอธิบาย
ภาพมันบอกอยู่แล้ว
อืม
ทานทานห่านนะไม่ใช่ขาหมู
ครับเออ
โอ้แต่ไม่แน่ใจว่าห่านนี่ไม่รู้ว่ามันมีสรรพคุณอะไรช่วยเรื่องชูกำลังอะไรอย่างนี้บ้างหรือเปล่านะพี่อาม
หรือมีเคล็ดมีอะไรหรือเปล่านะ ไม่รู้เหมือนกันนะ <chuckles>
อ๋อนี่คุณภูมิธรรมก็ยืนว่ายืนยันว่านอกจากคุณทักษิณจะไม่หนียังยืนยันเรื่องคุณเศรษฐาด้วยเพราะว่าเมื่อวานนี้คุณเศรษฐาแจ้งว่าป่วยโควิดขอลางานใช่ไหมคะคุณภูมิธรรมก็ยืนยันว่าคุณเศรษฐาป่วยจริงไม่ได้จงใจจะหนีการพิจารณาของศาลเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ อืม ครับ
แต่คนก็บอกว่าอ่ะมาป่วยตอนช่วงโควิด
เอา
ตอนที่ศาลจะพิจารณา
โควิดเนี่ยมันมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกเวลานะครับเดินออกไปนี่ท่านอาจจะติดโควิดหรือผมอาจจะติดมาแล้วก็เผยแพร่ท่านหรือท่านผู้ใดผู้หนึ่งไปเจอมันมันเกิดขึ้นได้ทั้งหมดอย่าไปคิดเยอะ นะครับ
อืม นี่ครับเป็นความมั่นใจของคุณภูมิธรรมนะ บอกว่าภาพที่ปรากฏมามันชัดเจนอยู่แล้วนะครับหลายคนก็พอเห็นภาพคุณทักษิณไปกินห่าน
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ประเมินว่าพรุ่งนี้คงมาตามนัดแหละคุณเฟิร์น
อืม